อันนี้ชาวพุทธนะคะ ได้มา กราบไหว้บูชา พระบรมสารีริกธาตุที่สนามหลวงนะคะท่านผู้ชม นี่คนเข้ามาเนี่ยมานมัสการเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ ทางนี้ก็จะเป็น สนามหลวงนะคะ สวยมาก อันนี้นู่นเป็นพระบรมมหาราชวังนะคะ
ไป ไปเถอะไปหามณฑปเถอะ
นี่ไงที่เป็นมจรสมัยก่อน
อ่าวัดอันนั้น
ใช่ ก็นั่นแหละ มจรนะวัดมหาธาตุนั่นแหละ
วัดมหาธาตุ อือหือ ฉันกำลังเดินไปที่มณฑปแล้ว
ไม่ค่าขับวินน่ะ
อ๋อกล้าขับวินอยู่นี่ เจอกันตรงนั้นเลยค่ะ เขามี
โอ้เขามีมอเตอร์ไซค์มาเนาะใกล้ๆเนาะ
นำดอกมงดอกไม้ คนละแวกนี้เขาก็มาอย่างนั้น เขามานี่ค่ะนางอยู่ตรงไหน เขาเข้าจากเบื้องไหน
นี่ตรงนี้แหละ
พวกไก่อ่ะ